ด้วย
อืม
ประกันชีวิตก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมันมีประกันโควิดแล้วผู้คนเนี่ยแห่แหนทำประกันกันเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนกรมธรรม์เลยนะพี่ไก่
ครับ
และเขาก็คาดการณ์นะคะว่า ยอดเคลมเนี่ยถ้าผู้ติดเชื้อยังเยอะๆอย่างนี้อาจจะพุ่งไปถึงพันล้านเลย
อื้อฮือ
คือประกันโควิดมันก็จะมีหลายรูปแบบแต่ทุกวันนี้วันละประมาณแสนกรมธรรม์
อืม
ผู้คนทำประกันกัน มีเรื่องของสาวคนหนึ่งค่ะ เธอระบุว่ามีตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย มาขายประกันโควิดเธอแต่เธอเนี่ยปฏิเสธเธอไม่ทำปรากฏข้อความที่ได้ตอบกลับมาจากตัวแทนประกันคือ บัตรทองเตียงสนามรออยู่ แล้วก็เป็นรูปหัวเราะ
อืม
คล้ายๆกับว่าอ๋อไม่ทำใช่ไหมประกันโควิดอ่ะงั้นก็ไปใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วกันงั้นถ้าป่วยก็ไปอยู่เตียงสนามกันละกันแล้วก็เป็นรูปหัวเราะชอบใจอีโมจิ
อืม
สาวคนนี้เนี่ยเธอบอกว่า แบบนี้ก็ได้หรือมันเป็นสิทธิ์ของเธอใช่ไหมที่เธอจะปฏิเสธทำหรือไม่ทำประกันโควิดเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ ในโลกออนไลน์ปรากฏว่าโอ้โหถล่มทลายแชร์ต่อกันไปอย่างรวดเร็วแสดงความคิดความเห็นกันค่ะ ขายประกันอย่างไรให้ตกงาน
อืม
อืมเตียงสนามก็ไม่ได้แย่นะมันดีกว่าไม่มีเตียงเขียนแบบนี้เนี่ยมันทำลายภาพลักษณ์คนขายประกัน
อืม
ล่าสุดบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ระบุเลยว่าตัวแทนประกันของตนเองนั้นกระทำการไม่เหมาะสม ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงพฤติกรรมอย่างนี้ขัดต่อจรรยาบรรณขัดต่อจริยธรรมทางธุรกิจและมาตรฐานการให้บริการที่บริษัทมุ่งมั่นยึดถือมาโดยตลอดดังนั้น ไล่ออกค่ะ ให้ตัวแทนผู้นั้นพ้นสภาพการเป็นตัวแทนของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ล่าสุด หญิงสาวซึ่งเธอเป็นลูกค้าประกันเนี่ยเธอก็โพสต์ข้อความอีกครั้งนะคะบอกว่าพนักงานโทรมาขอโทษ
อืม
เธอเองเธอก็รับคำขอโทษไม่ติดใจเอาความอะไร ขอบคุณทางกรุงไทยแอคซ่าด้วยที่ไม่เมินเฉยต่อเหตุการณ์ครั้งนี้และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกค้า หวังว่าเรื่องราวของเธอมันจะเป็นเครื่องเตือนสติให้กับทุกคนในการทำงานทุกงานและการใช้ชีวิต
อืม
จริงๆเรื่องนี้ค่ะ ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะพี่ไก่
ครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจกฤษณะพัฒนาเจริญท่านบอกว่าเข้าข่ายความผิดนะคะหมายถึงว่าถ้าลูกค้าประกันจะเอาผิดกับตัวแทนประกันทำได้นะแจ้งความข้อหา รังแกข่มเหงคุกคามทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
อืม
โทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วทางพันตำรวจกฤษณะเนี่ยท่านเตือนไปยังคนที่ทำลักษณะนี้นะคะบอกไม่สมควรช่วงเวลาโควิด สิบเก้า แบบนี้ประชาชนเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วถ้ามีการกระทำลักษณะอย่างนี้อีก ไม่เหมาะสมผู้ขายประกันทำพฤติกรรมอย่างนี้ให้แจ้งไปเลยที่คปภ.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากภาพนี้คุณผู้ชมลักษณะอันนี้เขาวิเคราะห์กันก็คือน่าจะเป็นการขายประกันทางโทรศัพท์เสร็จปุ๊บพอคุยกันเสร็จวางหูแล้วถึงส่งข้อความกลับมา
อืม
เพราะว่าเห็นไหมฮะเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้แอดเบอร์โทรนี้ไว้เลยเหมือนไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ส่งข้อความนี้กลับมา
ค่ะ
แม่